บริษัท พีดีเอส International ประเทศไทยจำกัด ภูมิใจเสนอ บทความอุบัติเหตุที่เกิดจากการซ่อมบำรุง นะครับ วันนี้เราจะพาท่านไปเรียนรู้นะครับ อุบัติเหตุไปถอดบทเรียนกันว่า การซ่อมบำรุงนะครับ เกิดอุบัติเหตุได้อย่างไรนะครับ แล้วก็มีวิธีการป้องกันแก้ไขอย่างไรเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เหล่านั้นนะครับ การซ่อมบำรุงนะครับ คือการดำเนินการซ่อมแซม บำรุงเครื่องจักรกลนะครับ หรืออุปกรณ์ควบคุมต่างๆนะครับ ที่มีความเสียหายหรือชำรุด โดยเกิดจากการใช้งานมาเป็นระยะเวลายาวนานนะครับ หรือเกิดจากการขาดการบำรุงรักษานะครับ ในระยะเวลาหนึ่ง นะครับ หรือฉุกเฉินขึ้นมา คืออยู่ๆมันเกิดความเสียหาย โดยที่ยังไม่ถึงรอบ หรือไม่ถึงที่มันควรจะเป็นนะ ไม่ถึงที่มันจะควรจะเสียหายนะครับ แต่มันเสียหายขึ้นแล้วนะ ทางเราก็จำเป็นจะต้อง จัดการซ่อมบำรุงเหล่านั้นเพื่อ ให้กลับมาทำงานได้ตามปกตินะครับ ถ้าเราไม่ซ่อมบำรุงก็อาจจะเกิดอันตราย เกิดขึ้นได้นะครับ ในระหว่างการใช้งานเครื่องจักรเหล่านั้นนะครับ ในบทความนี้ผมจะพาท่านไปเรียนรู้นะ อุบัติเหตุที่อาจจะเกิดจากการซ่อมบำรุงได้นะ เราจะได้เรียนรู้กันเอาไว้ แล้วก็นำไปปรับใช้ สภาพการที่ไม่ปลอดภัยเพิ่มโอกาสให้เกิดอุบัติเหตุได้ดังนี้ 1. มีโอกาสได้รับสารเคมีนะ สารพิษหรือสารละลาย สารแปลกปลอมในกระบวนการผลิตที่อาจจะเกิดการรั่วไหลออกมารอบบริเวณนะครับ ในระหว่างซ่อมบำรุง เพราะนั้น ต้องระมัดระวัง 2. มีโอกาสโดนไฟฟ้าช็อตจากวงจรไฟฟ้าหรืออุปกรณ์ควบคุมต่างๆนะครับ ซึ่งชำรุดเสียหาย โดยจะเป็นอันตรายอย่างยิ่งนะก็ระมัดระวังให้ดี 3. มีสิ่งกีดขวางจำนวนมากนะครับ เช่นเครื่องมือต่างๆ อุปกรณ์ชิ้นส่วนเครื่องจักรกลที่วางไว้อย่างไม่เป็นระบบระเบียบ นะครับ ก็อาจจะเกิดอันตราย 4. พื้นที่ที่มีประกายไฟหรือมีความร้อนสูงมาก ซึ่งเป็นอันตรายอย่างมาก ต้องระมัดระวังในการปฏิบัติงานแต่ละขั้นตอนอย่างดีที่สุด 5. วัสดุอุปกรณ์มีโอกาสหล่นลงมาจากที่สูงนะครับ ซึ่งเป็นอันตรายต่อคนที่ปฏิบัติงานหรือ กำลังซ่อมบำรุง เพราะนั้น ให้ดูให้ดีนะ เคลียร์พื้นที่ที่เราจะต้องเข้าไปซ่อมบำรุงให้ดี 6. ในขณะที่กำลังซ่อมแซมเครื่องจักรกลหากไม่ถอดปลั๊กนะ หรือ ไม่ได้มีเครื่องหมายกั้นนะครับ ว่า ตอนนี้เรากำลังซ่อมแซมเครื่องจักรกลอยู่นะครับ ทุกคนห้ามมายุ่งเกี่ยวกับเครื่องจักรกลนี้นะครับ ห้ามเปิดการทำงานโดยไม่รับอนุญาตต้องมีคนคุมด้วยนะครับ ก็อาจจะเกิดอันตรายได้ เพราะนั้น นี่แหละต้องมีคนคุมเสมอนะ จะได้ไม่เกิดอันตรายบางที ตัวเปิดสวิตช์เครื่อง เครื่องจักรกลเหล่านั้นน่ะมันอยู่คนละที่นะต้องล็อก ตัวเปิดสวิตช์มันใครจะมากดไม่ได้มันควรที่จะต้องมีตัว safety ตัวปลั๊กล็อกนะครับในการที่จะ ป้องกันใครมากดในขณะที่กำลังซ่อมแซมนะ เรามาดูวิธีการป้องกันอันตรายบ้างนะหลังจากไปดู เหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้แล้ว นะครับ 1 พนักงานซ่อมบำรุงต้องสวมใส่อุปกรณ์ safety และอุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลทุกส่วนนะครับเพื่อป้องกันอันตรายในขณะซ่อมแซมนะครับ เสมอนะอันนี้เป็น หลักสำคัญเลย 2. การเข้าไปปฏิบัติหน้างานนะครับต้องทราบพื้นที่เกิดเหตุนะครับ ว่าพื้นที่เกิดเหตุเป็นพื้นที่แบบไหนนะครับขนาดเท่าไหร่ นะครับมีอะไรอยู่ในนั้นบ้างนะเพื่อจะได้วางแผนดำเนินการซ่อมแซมก่อนนะเพื่อลดความผิดพลาดไม่ใช่ดุ่มๆเข้าไปเลยโดยที่ไม่รู้เลยว่าพื้นที่นั้นมันเป็นพื้นที่อะไรนะครับมี อันตรายอะไรเกิดขึ้นได้บ้าง 3. หากต้องซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องจักรต้องปฏิบัติงานอย่างระมัดระวังนะครับถอดปลั๊กถอดอะไรให้เรียบร้อยปิดไฟเรียบร้อยตัดวงจรไฟถ้าจำเป็นต้องตัดวงจรก็ตัดให้เรียบร้อยซะนะครับแล้วก็ต้องบอกเสมอนะ ปฏิบัติ งานครั้งนี้ต้องบอกแจ้งให้คนที่อยู่บริเวณนั้นให้รับทราบว่าตอนนี้กำลังซ่อมแซมอยู่นะอย่าเข้ามานะครับอย่าเข้ามายุ่งยากอย่าเข้ามา ในระหว่างที่ซ่อมแซมมันอาจจะเกิดอันตรายได้ นะครับ นะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดจากการซ่อมบำรุงได้นะแล้วก็วิธีการป้องกันหรือรับมือเพราะว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับไม่ว่าในตอนปฏิบัติงานในตอนที่เรากำลังซ่อมบำรุงเครื่องจักรต่างๆเหล่านั้นเพราะนั้นมัน ต้อง ตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับคนซ่อมบำรุงก็ต้องรู้ด้วยว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะครับขั้นตอนปฏิบัติอย่างไรนะอย่า เรียกว่าอย่ามักง่ายนะอย่าคิดว่ามันไม่จำเป็นนะครับเพราะเวลาเกิดอุบัติเหตุขึ้นมันเกิดได้ทุกที่นะไม่ต้องขนาด ปฏิบัติงานนะมันเกิดได้จากสถานที่ก็ดีเกิดจากตัวเครื่องจักรก็ดีเกิดจาก สภาพแวดล้อมก็อาจจะเกิดขึ้นได้ นะครับ บทความนี้สนับสนุนโดยบริษัท พีดีเอส International ประเทศไทยจำกัดนะครับเว็บไซต์ www.pdsthailand.com ผู้จัดจำหน่ายอุปกรณ์เซฟตี้และอุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลทุกประเภทนะครับ ฝากกันเอาไว้นะครับทุกๆท่าน